สวัสดีครับได้เวลาการตรวจสอบสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์กับผมittipat ปิละโรจน์วันนี้ 7 สิงหาคม 2563 ร่องมรสุมหรือว่าร่องฝนที่พาดผ่านบริเวณภาคเหนือภาคอีสานตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำในทะเลจีนใต้ทำให้ในหลายพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ทางด้านภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกรวมถึงภาคกลางครับหลายพื้นที่ประสบกับอุทกภัยที่เกิดขึ้นน้ำท่วมฉับพลันนะครับไล่เลียงกันตั้งแต่พื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมาที่เกิดฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับจากแบบจำลองสภาพอากาศก็เห็นนะครับว่ามีฝนตกลงมาในพื้นที่ของนครราชสีมาเป็นปริมาณที่มากเกือบจะทั้งคืนเลยทีเดียวนะครับประกอบกับในช่วง 1-2 วันที่ผ่านมาในพื้นที่มีสภาพอากาศที่ร้อนจัดครับทำให้ความร้อนสะสมสูงโดยเฉพาะในเขตเมืองครับและเมื่อมาเจอกับร่องมรสุมที่พาดผ่านจึงทำให้เกิดฝนตกหนักต่อเนื่องส่งผลให้เกิดน้ำท่วมสูงในหลายจุดนะครับถนนหลายสายถนนสายหลักสายรองมีน้ำท่วมขังรอการระบายรถสัญจรไปมาด้วยความลำบากนะครับในบางพื้นที่จะเห็นว่าน้ำท่วมถึงตัวรถเลยนะครับโดยเฉพาะในเขตเมืองถนนทุกเส้นมีน้ำท่วมขังรอระบายไปกันที่ทางด้านภาคเหนือกันบ้างอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายครับเกิดน้ำป่าไหลหลากเข้ามาท่วมบ้านสองพี่น้องหมู่ที่ 5 ตำบลริมโขงอำเภอเชียงของนะครับหลังจากที่เกิดฝนตกลงมาตลอดทั้งคืน ส่วนในพื้นที่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาเกิดน้ำท่วมเหมือนกันนะครับบริเวณสะพานข้ามน้ำลาวของบ้านแฮะหมู่ที่ 5 ตำบลลาวอำเภอเชียงคำครับน้ำป่าก็ได้ไหลเข้าท่วมอย่างหนักและก็เข้าสู่เชียงคำในหลายพื้นที่ขณะที่บ้านคะแนงหมู่ที่ 10 ตำบลแม่ลาวชาวบ้านก็ได้แจ้งนะครับว่าระดับน้ำนั้นได้สูงขึ้นครับแล้วก็ขอให้พื้นที่ที่อยู่ใต้น้ำหรือว่าท้ายน้ำนั้นเตรียมรับมือกับน้ำป่าให้ดีๆนะครับ ส่วนในพื้นที่จังหวัดน่านครับพื้นที่การเกษตรในพื้นที่ตำบลยอดอำเภอสองแควจังหวัดน่านถูกน้ำป่าไหลหลากท่วมเป็นบริเวณกว้างจากฝนที่ตกลงมาติดต่อกันหลายชั่วโมงนะครับส่งผลให้เกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรปางซ่านหมู่ที่ 4 บ้านยอดตำบลยอดอำเภอสองแควจังหวัดน่านความเสียหายส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่ทางการเกษตรครับนอกจากนี้ที่บ้านศพเป็ดอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านก็เกิดฝนตกลงมาอย่างหนักเช่นเดียวกันลำน้ำยาวได้เพิ่มระดับเอ่อท้นท่วมบ้านศพเป็ดนะครับแล้วก็ท่วมผิวจราจรครับสำหรับพื้นที่จังหวัดน่านจากการดูปริมาณฝนที่ตกสะสมนั้น 1 คืนเกือบจะถึง 300 มิลลิเมตรนะครับซึ่งก็ทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากและไหลหลากมาตามพื้นที่จากที่สูงอำเภอสองแควก็ไหลมาตามพื้นที่อำเภอเชียงกลางและพื้นที่ของอำเภอท่าวังผาครับ ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาโดยผู้อำนวยการสำนักพยากรณ์อากาศกลางออกมาระบุนะครับว่านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปไปจนถึงช่วงของ 16 สิงหาคมก็จะเป็นฝนที่ตกตามฤดูกาลครับในประเทศไทยพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานยังคงได้ฝนต่อเนื่องนะครับโดยนายสมควรต้นจานออกมาระบุนะครับว่าหลายคนกังวลใจหลังจากเกิดพายุซิลากูแต่ว่าตอนนี้ผ่านไปแล้วนะครับแล้วก็มีคำถามว่าจะเกิดพายุอีกหรือไม่โดยผู้อำนวยการสำนักพยากรณ์อากาศส่วนกลางบอกนะครับว่าแม้จะมีน้ำฝนที่ตกลงมาเติมในอ่างในเขื่อนโดยเฉพาะทางภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคอีสานตอนล่างซึ่งก็ยังมีน้ำน้อยอยู่นะครับข้อมูลในเบื้องต้นนะครับบอกว่าพายุหมุนเขตร้อนหลังจาก 7 สิงหาคมยังไม่ปรากฏการก่อตัวใกล้บ้านเรานะครับแต่อาจจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำปรากฏให้เห็นในทะเลจีนใต้และด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์ครับซึ่งก็คาดว่าจะแรงขึ้นเป็นพายุได้แต่ว่าทิศทางนั้นไม่มาทางบ้านเรานะครับขึ้นไปทางเหนือแต่ก็ยังคงต้องติดตามปัจจัยที่ก่อให้เกิดฝนในบ้านเรานั่นก็คือร่องมรสุมนะครับที่พัดผ่านอยู่บริเวณตอนบนของประเทศไทยประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงรวมถึงร่องฝนที่เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำในทะเลจีนใต้อย่างที่บอกไปครับเพราะฉะนั้น3ปัจจัยเหล่านี้ก็ทำให้เกิดฝนในพื้นที่ประเทศไทยไปจนถึงช่วงของ 16 สิงหาคมนี้ครับแต่ถ้าเราดูจากแผนที่อากาศจะเห็นนะครับว่าตั้งแต่ 8 สิงหาคมไปจนถึง 11 สิงหาคมครับร่องฝนนั้นก็จะพาดผ่านอยู่บริเวณของพื้นที่ทางด้านภาคเหนือภาคอีสานตอนบนครับขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้นครับปัจจัยเหล่านี้ก่อให้เกิดฝนนะครับแต่ว่าช่วงหลังจาก 12 ไปแล้วนะครับร่องฝนจะกลับขึ้นไปอยู่บริเวณของพม่าเวียดนามลาวเหมือนเดิมครับในช่วงนี้จะมีการสวิงขึ้นสวิงลงแต่ผลดีที่เกิดฝนนั้นก็ยังเกิดขึ้นได้ในบ้านของเรานะครับ มาดูจากแบบจำลองคาดการณ์สภาพอากาศฝนที่จะตกลงมาจากอิทธิพลของ 3 ปัจจัยจากแบบจำลองของสำนักทรัพยากรน้ำหรือว่า WAFROM Model นะครับซึ่งได้ให้ค่าการเกิดฝนเอาไว้พื้นที่สีเขียวคือฝนที่อ่อนๆครับและฝนตกหนักก็คือพื้นที่สีเหลืองสีส้มเข้มๆซึ่งก็จะปกคลุมบริเวณของพื้นที่ประเทศไทยจะเห็นว่ามีกลุ่มฝนปกคลุมอยู่บริเวณของทางด้านภาคเหนือตอนบนตอนล่างรวมถึงทางด้านภาคอีสานทั้งภาคเลยนะครับแล้วก็ภาคด้านตะวันออกนะครับพื้นที่สีส้มๆที่เราโฟกัสกันก็อย่างเช่นพื้นที่เชียงใหม่อมก๋อยพื้นที่จังหวัดน่านบ่อเกลือแม่จริมนะครับอำเภอปงพะเยารวมถึงอำเภอปัวจังหวัดน่านก็มีโอกาสเกิดฝนตกหนักพื้นที่ทางอีสานครับอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยภูเรือจังหวัดเลยมีฝนตกหนักนะครับเช่นเดียวกับหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิครับและในพื้นที่ของดอน กิ่งอำเภอโคกโพชัยจังหวัดขอนแก่นก็มีโอกาสเกิดฝนตกหนักครับพื้นที่ทรายมูลยโสธรครับหนองพอกร้อยเอ็ดรวมถึงพื้นที่อุบลราชธานีนะครับที่โขงเจียมครับสิรินธรอุบลราชธานีครับเช่นเดียวกับพื้นที่ทางด้านจังหวัดบุรีรัมย์ก็มีโอกาสเกิดฝนได้เหมือนกันมาดูทางด้านตะวันออกนะครับเน้นไปที่พื้นที่สีเข้มๆครับจันทบุรีตราดระยองครับมีฝนตกหนักนะครับเพราะฉะนั้นต้องเตรียมความพร้อมเฝ้าระมัดระวังฝนที่จะตกลงมานะครับไปดูวันที่ 7 และ 8 ไปแล้วนะครับมาดูวันที่ 8 ถึง 9 ตั้งแต่ 19 นาฬิกากันไปบ้าง พื้นที่เดิมๆครับแม้ว่าการกระจายจะลดลงไปแต่ก็ยังเห็นพื้นที่ทางภาคเหนือกับภาคอีสานเนี่ยมีฝนมากที่สุดนะครับแล้วก็กลุ่มฝนสีแดงเข้มๆจะมาตกหนักอยู่ที่อุบลราชธานีครับที่โขงเจียมอำเภอสิรินธรครับก็มีฝนตกหนักเหมือนกันเช่นเดียวกับนครพนม นะครับนครพนมบึงกาฬ ก็จะมีฝนตกหนักด้วยเหมือนกันสกลนครนะครับและพื้นที่อำเภอปัวบ่อเกลือ พะเยาน่านต่างๆเหล่านี้จะมีฝนตกหนักทั้งสิ้นนะครับมีฝนตกครับซึ่งพื้นที่ภาคเหนือเหล่านี้พื้นที่ที่มีฝนตกสะสมต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษไล่ลงมาพื้นที่ทางด้านภาคตะวันออกมีนครนายกปราจีนบุรีนครราชสีมาทางอีสานก็มีฝนตกหนักนะครับเช่นเดียวกับ อำเภอเขาคิชกูฏจันทบุรีครับแล้วก็พื้นที่เมืองจันทบุรี บ่อไร่จังหวัดตราดครับก็มีฝนตกหนักเหมือนกันส่วนพื้นที่ทางด้านฝั่งตะวันตกครับก็มีกำแพงเพชรมีตาก ก็จะมีฝนตกได้นะครับนี่คือการตรวจสอบสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์ครับฝากคุณผู้ชมกดไลค์กด Subscribe ติดตามทาง YouTube ช่องนี้นะครับเพื่อติดตามอัปเดตข่าวสารพยากรณ์อากาศครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ